สวัสดีค่ะเพื่อนชาว droidsans วันนี้นะคะ ก็มาพบกับแป้งโปโกะอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยก็จะมารีวิว Asus ZenPower เออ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  Asus ZenPower นะคะก็จะเป็น powerbank ขนาดพกพานะคะ ก็ขนาดเนี่ยจะเท่ากับบัตรเครดิตเลยนะคะ แต่ว่าน้ำหนักเนี่ยเท่ากับก้อนอิฐนะคะ ก็คือหนักพอสมควรเลยนะคะ แต่ที่มันหนักเพราะอะไร คือมันหนักเพราะว่าความจุเนี่ยให้มาถึง หนึ่งหมื่นห้าสิบ มิลลิแอมป์เลยนะคะ ก็คือเยอะมากเลย มาดูกันที่การดีไซน์ของ Asus ZenPower นะคะ การดีไซน์เนี่ยก็สังเกตได้ว่าจะพรีเมียมมากเลยนะคะ เพราะว่าวัสดุเนี่ยจะเป็นโลหะนะคะ ก็ให้ความพรีเมียมสุดๆเลยนะคะ แล้วก็ข้างบนของตัวมันเนี่ยก็จะมีปุ่มกดนะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นปุ่มเปิดปิดนะคะ
ไม่ใช่ปุ่มกดปิด ปุ่มเช็ค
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 ด้านบนนี้นะคะก็จะมีปุ่มเช็คสถานะแบตเตอรี่นะคะ แล้วก็จะมีไฟแสดงสถานะสี่ดวงนะคะ ก็คือเต็มสุดก็จะมีขึ้นมาให้ครบเลยสี่ดวง จะหมดไปเรื่อยๆก็ลดหลั่นกันลงมานะคะ ตามการใช้แบตเตอรี่ไปนะคะ แล้วก็ในคู่มือนะคะ เขาบอกว่า zenpower ตัวนี้เนี่ยสามารถชาร์จแบต Zenfone สอง ได้มากกว่า สอง ครั้งอีกด้วยนะคะส่วนรุ่นอื่นๆเนี่ยเราก็คงต้องไปลองใช้กันเอาเองนะคะ ว่ามันจะสามารถชาร์จได้กี่ครั้งกัน สำหรับจุดเด่นเลยนะคะของเจ้า zenpower ตัวนี้นะคะ ก็อยู่ที่มันสามารถจ่ายไฟได้ถึง สองจุดสี่ แอมป์กันเลยทีเดียวนะคะ ก็คือถ้าสมาร์ทโฟนของเราเนี่ยมีความสามารถในการรับไฟได้มากนะคะเนี่ยสมาร์ทโฟนของเราเนี่ยก็ชาร์จแบตได้เร็วยิ่งขึ้นนะคะ แต่ต้องบอกกันนะคะว่าระบบนี้เนี่ยมันคนละระบบกับ fast charge นะคะ ที่มีการจ่ายไฟสูงถึง เก้า โวลต์ถึง สิบสอง โวลต์ zenpower ตัวนี้เนี่ยมีการจ่ายไฟ ห้า โวลต์ สองจุดสี่ แอมป์เท่านั้นนะคะ และสำหรับภายในกล่อง Asus ZenPower ตัวนี้นะคะ เราก็มาดูกันเลยดีกว่านะคะ ว่ามีอะไรบ้าง เปิดมาปุ๊บ ไม่มีอะไรเลย ไม่ใช่นะคะ ก็คือมีตัวนี้ค่ะ มี power bank นะคะ จะอยู่ในนี้ แล้วก็มีสาย Micro ยู เอส บี นะคะ มาให้หนึ่งสาย สายเล็กๆ น่ารักแบบนี้นะคะ แต่ว่าจะไม่มีตัวอะแดปเตอร์นะคะ เราก็ต้องไปหาเอาเองนะคะ ไปหาซื้อกันข้างนอกเนาะ แล้วก็มีคู่มือการใช้งาน และสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะได้ Asus Zenfone เอ้ยไม่ใช่ Zenfone สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะได้ Asus ZenPower ตัวนี้นะคะ ก็จะมี สอง ราคาด้วยกันนะคะสำหรับสีดำนะคะ เขาจะขายในราคา แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่วนสีอื่นๆเนี่ยจะขายในราคา แปดร้อยสี่สิบเก้า บาท อ่ะ สงสัยกันใช่ไหม ทำไมราคามันถึงต่างกัน สงสัยเหมือนกันค่ะ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมราคามันถึงต่างกัน ทั้งๆที่มันมีมิลลิแอมที่เท่ากันนะคะ ก็คือมี หนึ่งหมื่นห้าสิบ มิลลิแอมเท่ากัน ถ้าใครสงสัยนะคะ ก็อย่าลืมไปกดดูที่ Lazada นะคะ ในช่วง Flash Sale เวลา สิบโมงถึงเที่ยงนะคะ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนี้ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย